8340เข้าใหม่2คันนะครับ ยอดนิยมในชั่วโมงนี้นะครับ6สูบเทอร์โบโรงงาน125แรงม้านะครับ ลงริปเปอร์5ขาอัดใบอ้อยเครื่อง2002นะครับสบายๆนะครับ มาใหม่สดๆนะครับ ที่ บริษัทเรามีให้เลือกหลายคันนะครับ8340นะครับ มีเกือบ10คันนะครับ ที่สำคัญนะครับ ราคาย่อมเยาครับ ที่ฟูจิแทรกเตอร์8340มีหลายคันราคาย่อมเยานะครับ ลองมาเช็คราคาดูได้นะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับประกอบล้อก็ใช้งานได้เลยนะครับ ที่ฟูจิเรามีให้เลือกราคาย่อมเยานะครับ 8340นะครับมีเยอะนะครับ ที่ร้านเรามีสต็อกตระกูล40นะครับกว่า50คันนะครับ6สูบ4สูบมีหมดนะครับมีทุกเกียร์นะครับทุกแบบทุกสภาพทุกราคานะครับ นี่ครับตอนนี้เป็นนิวนะครับ ยางหลังใหญ่ๆเลยนะครับ นะครับยางล้อหลังจะ83ก็จะล้อใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ยางสวยๆอ้วนนะครับ ชุดลากอะไรครบๆเลยนะครับ สวยนะครับคันนี้ สวยเลยนะครับมีเวทมาพร้อมนะครับ เทอร์โบโรงงานนะครับ อันนี้ แปลงชุดกรอง TS มานะครับดูดอากาศที่สูงนะครับ เห็นไหมครับเมืองนอกยังแปลงมาเลยนะครับชุดกรองอากาศนะครับเพราะว่าดูดในฝากระโปรงมันไม่พอนะครับ มันมีปัญหาเรื่อง ฝุ่นมันเข้าจากฝากระโปรงนะครับมันอยู่ต่ำนะครับเขาแก้ให้ดูดสูงนะครับเห็นไหมครับ ฝรั่งยังแก้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นรุ่น TS มันจะอยู่แบบนี้หมดแล้วนะครับมันเป็นข้อด้อยในรุ่น 40 นะครับว่าดูดอากาศในฝากระโปรงมันไม่ work นะครับ ต้องดูดจากข้างนอกนะครับแล้วดูดมันสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นโอกาสที่ฝุ่นจะขึ้นไปถึงนะครับมันก็น้อยกว่านะครับ มันจะผ่านต้านแรงโน้มถ่วงขึ้นไปนะครับมันก็ ยิ่งสูงมันก็ยิ่งอากาศสะอาดขึ้นนะครับ ยิ่งสูงอากาศยิ่งสะอาดขึ้นนะครับที่ฝุ่นมันก็จะเลี่ยๆอยู่ดินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับ